แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งหนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นหัวใจหลักของบ้านกลับมาจากทำงานค่ะ ถนนค่อนข้างมืด ขับรถจักรยานยนต์ตกคลองชลประทานดับค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดช่วงกลางคืนค่ะ ช่วงถนนไม่มีไฟกิ่งส่องสว่าง มีคนมาพบตอนเช้าเป็นศพตกกลางคลองชลประทานจากรถเสียหลักเจ้านายมาถึงที่เกิดเหตุเสียใจร้องไห้ บอกว่าคนตายเป็นคนขยันทำงานค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัว พ่อแม่เสียตั้งแต่เด็กอยู่กับตาและยายมีลูกหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกคนองรัตนะ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.บ้านกวาง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพชายตกในคลองชลประทานหมู่ห้า ตำบลบ้านเหล่า อำเภอสูงเม่น คาดว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุให้ตรวจสอบด้วย หลังรับแจ้งจึงประสานหน่วยกู้ภัยสูงเม่น สายตรวจตำบลบ้านเหล่า ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งค่ะ พบว่าที่เกิดเหตุเป็นถนนคันคลองชลประทานสายบ้านเหล่า โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ พบรถจักรยานยนต์รถฮอนด้าโซนิกสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ล้มหน้าซุกพงหญ้าข้างชลประทาน ส่วนลำคลองพบร่างผู้ชายนอนเสียชีวิตกลางน้ำลักษณะตะแคงคว่ำหน้ากลางน้ำ ทราบชื่อภายหลังคือนายพงศกรชอบธรรมหรือนายต้อม อายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านร่องกาดหมู่ที่ห้า ตำบลร่องกาด อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ค่ะ จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าเช้าวันนี้มีคนปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ เป็นผู้หญิง แล้วมาเจอรถจักรยานยนต์และคนอยู่ในคลองชลประทาน มาบอกนายสังวรสุทธิคุณ อายุ แปดสิบสาม ปี ซึ่งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านเหล่า ซึ่งเป็นร้านค้าข้างถนน ให้ลูกสาวไปดู พบว่ามีคนเสียชีวิตค่ะเบื้องต้นคาดว่าจะเกิดเหตุตอนกลางคืน เนื่องจากถนนสายนี้มืด ไม่มีไฟกิ่ง จึงไม่มีคนเห็นจนถึงเช้าวันนี้ค่ะต่อมามีช่างก๊อฟซึ่งเป็นคนบ้านเหล่าเหนือหมู่ที่หก ตำบลบ้านเหล่า ซึ่งเป็นนายจ้างเดินมาดูศพถึงกับร่ำไห้ค่ะ แล้วบอกว่านายต้อมเป็นลูกน้องที่ทำงานด้วยกัน เป็นคนดูแลระบบไฟในงานวัดสิทธิวิมล ตำบลบ้านเหล่า อำเภอสูงเม่น โดยเมื่อคืนเห็นว่ามันดึกแล้วจึงบอกให้น้องนอนพัก แต่นายต้อมเป็นห่วงครอบครัวและขี่รถกลับกลางดึก จนมาประสบอุบัติเหตุค่ะโดยนายต้อมเป็นคนขยันทำงาน เป็นหัวใจหลักของบ้าน เสาหลักของครอบครัว พ่อแม่เสียตั้งแต่เด็ก อยู่กับตาและยาย มีลูกหนึ่งคน เป็นคนดี ขยันทำงาน รับผิดชอบอีกสามชีวิตในบ้าน แต่ก็มาเสียชีวิตลงเพราะอุบัติเหตุบนถนนสายมืด จึงรู้สึกสงสารและเสียใจมากค่ะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดกับช่างต้อมเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับถนนสายนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก เพราะไม่มีไฟส่องสว่าง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุแล้ว สี่ถึงห้า ครั้ง ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะ เด็กอายุ สิบห้า ปีถึงต้องตัดขาทิ้ง ชาวบ้านและฝ่ายปกครองในพื้นที่จึงอยากขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตั้งไฟส่องสว่างด้วย ปีละ สองถึงสาม หลอดก็ยังดี อย่าปล่อยให้มืดและเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกเลยค่ะ
เต้เนี่ยคนมาของกัด
อ๋อบ้านของกาดเหรอพี่ล่ะ
มาของกัดเต้
จื่ออย่างก็พี่
พงศกรชอบทำ
พงศกรชอบธรรม อายุสามสิบปีบ้านของกาดใต้เนาะ
ผมวุฒิชัยสวนดอก กันแน่แน่
กี่ดูตัวโห
ความหน้าเนาะ ฮะ มันมันความหน้าถ้ามันง่ายเดี๋ยวจะเป็นยัง
ไหนวะคือเขาว่าด้วย วัวเดินมันเดินมันลักเดินหนีไป ทำไม
นี่ในห้องมันขึ้นหน้า
ช่าง ช่างงานงานเนี่ยแหมสองคืนมันก็เลยคือมันกลับก่อนมันก็
ใช่ครับใช่
เออ
ห้องน้องขึ้นไปบ้านไปจอง
มัน พอดูดูแลไฟทั้งงานเลยเหรอพี่ล่ะ
ก่อนมึกอะมึกกะว่านะฮะเอาขึ้นมาก็น้องก็ว่าว่า
บ้านจองเด้อ
ต้อมบ้านเมียมันเมียจองกลับบ้านกับจองเอาเด้อจ้ะ
เออว่าอีน้อง
บอกมัน เอาวางเอาเอาวางลงนี่ได้น้องตี
มันจะมาชกให้หน่อย
ลงเนี่ย
อืม
เอาก็ปล่อยกับต่างนะวางนั่น
วางให้ลูก จะดูนั่น
ดังไม่กัน
อีพวกไรมันตาย
ไอ้ที่เป็นยังไงอยู่ กรรมก็มาที่นั่น นั่นนี่มันจะไปต้องพูด
เอากำลังไปบอก
หน้าแล้วมาได้เขาหน้า กระจกมันเนาะ
กระจกมัน จ่าย
มาถึง เพราะว่า มันเหลือแหมระยะนี้ก็ไปถึง ต่อวัดนี่แหมน้อยเดียว
อ๋อ
ช่วงชุมชนเนาะ
มันแสงไฟมันก็ค่อยลำบากหน่อยเนาะครับเนาะ
ประมาณ เอามันมาถึงนี้แล้วเนี่ยเราจากแยกที่แยกต้นโพมาแล้วก็ มานี่
เหตุมันก็เกิดบ่อยเหรอครับ
นี่ส่งช่วงนี้ต่อเนื่องนะครั้งแรกกับรถรถปิกอัพกับรถ มอเตอร์ไซค์เลยไปนี่แหมร้อยเมตร กล้าสัมผัสจอต่อ
เป็นของไอ้ทางหลวงชนบททำเสียงของ
เออ ต่อไปแหมน้อย
เอาตั้งแต่พูดอ่ะตั้งไอ้ ตอน สายนี้คือมันสุดเลย
ที่จะแยกเข้าบ้านทางงามมันแน่มันถึงให้เราดู
ใช่ใช่นี่พอ
ประมาณระยะไหน
ก็ขอทางหลวงชนบทมาแล้วนะ
ประมาณกิโลเนาะ
ว่า
มากิโลครับถึงแยกบ้านทางงามเนี่ย
แค่มาสาม
เรามาถึงตรงนี้ ถึงแล้วเนี่ยมันแยกนี่ก็มีไฟ
เอาไปสุดอ่ะ ขุดสมทานมันกัน
แยกคุณ
เอออย่าพูดเลยพ่อทำเลย
ลองรถด้านหลังครับลองรถหน้ารถมานะครับผม พอได้พอรถเด้อ
เก็บเก็บหูไว้กันหมด เอาหูไว้เขาอย่าไอ้ ประกอบเนี่ยว่าถนนเส้นนี้มันอันตรายนะ มันอันตรายแล้วมีไอ้ผู้เสียชีวิตหลายหลายหลาย สาเหตุแบบ
รถเป็นจะได้เรากดมันต้องเอาให้หมอเลย
ด้านหน้า หน้าผัง อยู่หลัง
ได้นั่นแหละนะ
ขออนุญาตหน่อยเด้อพี่เด้อขออนุญาตหน่อย หมอขึ้นนี่ขึ้น เกี่ยวข้องกันขยับขยับออกไปก่อนครับเกี่ยวข้องไปก่อนเด้อมันได้ไปก่อน หมอเขาได้ก่อน